สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอยงเผยผลศึกษาคนเคยติดโควิดต้องฉีดวัคซีนอีกหรือไม่ชี้โอกาสติดซ้ำน้อยมากเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ให้ความรู้เรื่องโควิดผ่านทางเฟซบุ๊กความว่าโควิดวัคซีนผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อนเปรียบเสมือนการได้รับวัคซีนถึงแม้ว่าผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อนมีโอกาสติดเชื้อซ้ำแต่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหลังจาก 3-6 เดือนไปแล้วการศึกษาในอิตาลีติดตามการเปรียบเทียบ2กลุ่มกลุ่มที่เคยติดเชื้อมาแล้วและกลุ่มคนที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำของผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อนพบว่าน้อยมากเปรียบเสมือนผู้ที่ติดเชื้อมาก่อนมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นจากการติดเชื้อเสมือนได้รับวัคซีนมาแล้วเมื่อดูภาพข้างล่างจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพของวัคซีนที่ฉีดกับผู้ที่ติดเชื้อมาก่อนจึงมีลักษณะคล้ายกันคือการติดเชื้อมาก่อนสามารถป้องกันการติดเชื้อซ้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่ากับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เมื่อติดตามไปจนครบ1ปีแต่ของวัคซีนติดตามสั้นกว่ามากในทางตะวันตกแนะนำให้ผู้ติดเชื้อมาแล้วฉีดวัคซีนได้ในช่วง 3-6 เดือนหลังติดเชื้อในกรณีที่มีวัคซีนมากเพียงพอจากข้อมูลที่เราได้เห็นและจากการศึกษาของศูนย์ผู้ที่ติดเชื้อมาแล้วเปรียบเสมือนได้รับวัคซีนช่วงการติดเชื้อดังนั้นการจะได้รับวัคซีนอีกขอเป็นเพียงการกระตุ้นเพียงเข็มเดียวก็เพียงพอภูมิต้านทานจะสูงมากเพียงพอและอยู่ยาวมากกว่าคนที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลให้เราต้องทำการศึกษาการให้วัคซีนเพียงเข็มเดียวในผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อนและหลายคนยังมีข้อสงสัยเพราะต้องการได้วัคซีนพาสปอร์ตในความเป็นจริงในพาสปอร์ตควรจะมีการติดเชื้อมาก่อนและฉีดวัคซีนเพียงอีกเข็มเดียวก็น่าจะเพียงพอมากกว่าที่จะต้องฉีดทั้ง2ครั้งหรือถ้าบางประเทศเข้มงวดต้องฉีดวัคซีน2ครั้งค่อยไปกระตุ้นก่อนเดินทางซึ่งตอนนั้นวัคซีนทางเลือกก็มีให้มากมายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ